สไลด์สไลด์ไปสไลด์ไป
สดชื่นสดชื่น
ไม่เป็นไรตัดต่อได้ไม่ได้ไลฟ์สด
ว้าวว้าวว้าว ข้างลงข้างลงไม้โพช่วยได้ ยืดไปทางยืดไปทาง
อย่ารีบไม่ต้องดึงสุดยอดจริงตอนนี้ นางดึงตั้งแต่ตอนลงเนินนะครับผม
ยืดไปกันค่ะ
ไม่ต้องใช้โคอ่ะ
ใช้กำลังขาข้างหน้า
กลิ้งไปเลย
ใช้มือช่วยหน่อย
กลิ้งเลย ต้องไปนะอยากกลิ้งถ้ากลิ้งจบเลยไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายถ่ายวิดีโอเผื่อโค้ชลง
ไปไป
พี่เดี๋ยวจับไม่ใช่
ก็เท้า ไปนะครับ downhill นะครับ เกรงเท้านะครับผม ยาวนะครับ หาลูกหมูมาแล้วครับผม ใส่เลยน้องอยากเกรง พี่ใจเองเก็บโทรศัพท์เลยไม่เป็นไร
วิ่งไปรอผัวเลยมึง ระวังต่อนะเราต่อระวังต่อไม้ ไม่ต้องกินปล่อยปล่อยไหลไปเลย
โอ้ยปากกายาจกไปแล้วครับผม ไปครับไหลไปครับไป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 
ไม่สามารถ
ปล่อยไม่ต้องเกรง
ดี เขาออน
ส้นเท้าสำคัญ
ไปย่า
เลยนัดอ่ะ โอ้ยนัดอยู่กับบอล
วิ่งจับไข่
เขาอ่อนเขาอ่อนไข่กันอยู่
ทีนั้นวิ่งลงเนินเยอะๆขาสั่นหมดเลย
ฮะ เอา ถือนิดหน่อย อัดวิดีโออยู่ ไปวิ่งเลยช้าๆเลยนะ
นี่เราดูลิงวิ่งอยู่นะคะ ดูลิงวิ่งค่ะ สะใจ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดี
กับการเข้าบาร์ในรอบ
สี่ร้อยเมตรนะผมใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับผมมาเลทอยู่ที่หนึ่งสามนะครับผม โอเคได้ จบคลิปต่อไปครับ